บอกว่าไงนะคะ เริ่มแรกแค่ต้องการอะไรคะ
ใช่ต้องการฟื้นฟูต้น แต่สิ่งที่ได้เกิดขึ้นมาพี่รู้ไหมว่าเขาออกดอกออกผลมาให้ด้วย
อ๋อ ออกดอกอีกต้นป่วยๆต้นป่วยๆนี่โอ้โห
คือใช่ใช่ สิ่งที่เขาแถมมาให้คือดอกไงคะพี่ จริงๆเราต้องการรักษาต้นเขาพี่ดูสิ
อ่า
เพราะว่าต้นเขาเนี่ยเป็นแผลหมดเลย
อ๋อ เป็นแผลป่วย
เป็นฟิวเฟอเรียมไงพี่เป็นท็อปเป็นอะไรลงหมด
อ๋อนี่นะคะ
ใช่
อ่า
แต่สิ่งที่ได้แถมมานะพี่
มานะคะ ยันยอดเลยนะคะ
คือ
ดอกยันยอดเลยนะ
คือดอกยันยอดนะพี่สิ่งที่ได้แถมมานะ
อ่า
นอกจากฟื้นฟูต้นแล้วนี่ไงพี่ดูเนี่ยเนี่ยเนื้อเขาเต็มแล้ว
อ่า อืม
เนี่ยเนื้อเขาเต็มแล้ว
อืม
เห็นไหม เนื้อเต็มเนี่ยเขาออกแล้ว
ฟูทาเลียมเหรอฟูฟิวทาเลียมเหรอ
ใช่ มันเป็นฟิวซาเรียมไงพี่ แล้วก็ท็อปลงอ่ะ
อ๋อ ครบลง
ทั้งหมดเลยไม่มีใบเลยมีแต่กิ่งอ่ะ
อื
ที่มากิ่งแบบนั้น
ม นี่ยังไม่เจอไมคาร่าเรานะคะ
ใช่ค่ะ
รออยู่ใช่ไหมคะ
รออยู่ค่ะต้องการเลยแหละต้องการต้องการเพราะติดตามอยู่ค่ะได้ยินว่าจะมีออกมา
รออยู่นะคะ ต้องการเลย โอเค ค่ะค่ะโอเค เดี๋ยวจัดให้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้
ใช่ใช่เราก็ติดตามอยู่แล้วเราอยากได้บอกตรงว่าอยากได้
ค่ะโอเค อ่า สุดยอดไหมคะ
สุดยอดเลย <laughs> ไม่รู้ใจหัวไม่โป้กี่นิ้วดีอะอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ต้องยกขึ้นมาให้ครบมันก็ตีลังกายก
ใช่ใช่นิ้วเดียวมันจะพอไหมเนี่ย
<laughs> สุดยอดจริงๆ <chuckles>